โครงการรถให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการเคลื่อนที่ของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 7 จังหวัดพิษณุโลก แนวคิดเริ่มต้น ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 7 จังหวัดพิษณุโลก มีบทบาทหน้าที่ให้บริการทางการศึกษา บำบัดฟื้นฟู และเตรียมความพร้อมแก่เด็กพิการในจังหวัดพิษณุโลก ครอบคลุมพื้นที่ 9 อำเภอ ซึ่งบางอำเภอมีพื้นที่ห่างไกล ทำให้เด็กพิการขาดโอกาสในการเข้าถึงการให้บริการทางการศึกษา การบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ ความรู้ข่าวสารที่ทันสมัย รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา จากการรายงานผลการดำเนินการของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 7 จังหวัดพิษณุโลก พบว่างานหน่วยบริการยังขาดแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เพื่อจัดกิจกรรมการเล่นตามประสบการณ์ให้กับเด็ก เพื่อส่งเสริมพัฒนาการตามวัย เด็กลงมือปฏิบัติกับสื่อวัสดุอุปกรณ์อย่างอิสระตามความสนใจ เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกและตัดสินใจด้วยตัวเอง จากเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าว ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 7 จังหวัดพิษณุโลก ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการใช้แหล่งเรียนรู้ต่างๆภายนอกห้องเรียน เพื่อให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการที่รับบริการที่บ้านในพื้นที่ห่างไกล และเพื่อประชาสัมพันธ์การให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการในจังหวัดพิษณุโลก จึงเป็นที่มาในการจัดทำโครงการปรับปรุงรถให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการเคลื่อนที่ ความสำคัญของการใช้รถให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการเคลื่อนที่ มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นส่งเสริมพัฒนาการในเด็กที่มีความบกพร่อง หรือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ทุกประเภทความพิการ รวมทั้งเด็กปกติ ก็สามารถใช้บริการรถการศึกษาพิเศษเคลื่อนที่ได้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้สมวัยได้เช่นกัน โดยมีการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา ประเมินพัฒนาการในด้านต่างๆ ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา ด้านสังคม และอารมณ์ โดยนักสหวิชาชีพ และครูการศึกษาพิเศษ ภายในรถจะมีอุปกรณ์ฝึกกระตุ้นพัฒนาการตามวัยมากมาย อาทิเช่น อุปกรณ์ทางกายภาพบำบัด อุปกรณ์ทางกิจกรรมบำบัด อุปกรณ์กระตุ้นพัฒนาการด้านสติปัญญา อุปกรณ์กระตุ้นพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก อุปกรณ์กระตุ้นพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ และอุปกรณ์กระตุ้นด้านวิชาการ การประสบผลสำเร็จของโครงการลดให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการเคลื่อนที่ 1. เด็กพิการในพื้นที่ห่างไกล ได้รับบริการฟื้นฟูตามศักยภาพ ให้สามารถดำรงชีวิตร่วมกับสังคมได้ 2. เป็นหน่วยพัฒนาศักยภาพ ผู้ปกครองในการพัฒนาฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการ 3. เด็กพิการในจังหวัดพิษณุโลก ได้รับการประชาสัมพันธ์ การให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพ 4. ผู้ปกครองได้พัฒนาศักยภาพในการฟื้นฟูสมรรถภาพบุตรหลานของตนเอง 5. บุคคลภายนอก รู้จักและเข้าใจการฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 7 จังหวัดพิษณุโลก จากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อาทิ เช่น กิจกรรมออกหน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน กิจกรรมหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว และกิจกรรมออกหน่วยอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ เป็นต้น